สวัสดีนายจ้างทุกท่านนะคะ ทางบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีๆนะคะ ให้บริการจัดส่งแม่บ้านพี่เลี้ยงคนดูแลผู้สูงอายุนะคะ รวมไปถึงแรงงานกรรมกรต่างๆนะคะ วันนี้คนงานที่มาสมัครงานกับทางบริษัทของเราเยอะมากเลยนะคะ
เช้าพานกยังไม่ทันลุก เสื้อผ้าเต็มตู้จานก็ยังไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวมาถามแต่ละคนก่อนนะคะเขาว่าเขาอยากได้งานอะไรกัน
จัดการ แค่โทรมา
อันนี้น้องเป็นคนสัญชาติไหนเอ่ย
ลาวค่ะ
มาสมัครงานวันนี้อยากได้งานอะไรคะ
งานบ้าน
อันนี้มีประสบการณ์แม่บ้านมาแล้วอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอยากได้งานในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด
กรุงเทพ
คาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่เอ่ย
14,000 15,000
อ๋อ14,000 15,000เนาะแล้วพี่ล่ะคะ
ค่ะ
อยากได้งานอะไร
งานคู่กับน้องอะค่ะ
อ๋ออยากได้เป็นงานคู่เหมือนกันเนาะ
ใช่
พี่ล่ะคะอยากได้งานอะไรเอ่ย
เลี้ยงน้องค่ะ
มีประสบการณ์เลี้ยงน้องมาดีใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
ถ้านายจ้างอยู่ดูอยู่อยากบอกอะไรกับนายจ้างคะ เลือกหนูหน่อย
<laughs> ยังเลี้ยงน้อง
อยากได้งานเลี้ยงน้อง
อืม อืมยังงานเลี้ยงน้อง
มีประสบการณ์มาดีเนาะ
ค่ะ
อ้าวหายหมดเลย ค่ะสำหรับนายจ้างท่านใดนะคะ ที่อยากได้แรงงานนะคะ ทางบริษัทของเราพร้อมจัดส่งทุกเมื่อเลยนะคะ และก็ให้คำปรึกษาฟรีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บริการมันยากไม่ขาดไม่หายอยู่ด้วย